หันธรรมยังกรณียเมตตปริตังภนามะเส กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโก อุโชจะสุหุโช จะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาภคาโพกุเลสุอนันโนคิโทนะจะกุฏทังสมาจาริกินจิเยนวินโยปะเรอุปวัเทยุงสุขิโน วาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวา นวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมาราสกาอนุกทูลาทิทาวาเยจะอทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิกุเพธนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญาสทุขมิเชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยพรัมมเมตังวิหารังอิทธมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคาภเสยังปุนเรติติ